เอาตรงๆนะไอไอหมึกเราควรที่จะเข้าเมืองแล้วมีความสุขได้แล้วมันไม่ใช่เข้าเมืองแล้วต้องมานั่งเคลียร์นั่งไล่ขอโทษไล่จ่ายเงิน
วันนี้แม่งพูดแต่ปัญหาอย่างเดียวเลย
ไม่ใช่เรื่องนี้ที่กูต้องมาพูดรอบรอบรอบแรกนะกูพูดหลายรอบแล้วว่าแบบมึงต้องแบบลดความแหลมตัวเองลงหน่อยเฮียไม่ใช่แบบ คือพอแหลมตัวเองเสร็จแล้วแบบตัวเองเคลียร์ไม่ไหวแล้วแบบกูต้องมานั่งเคลียร์ให้ทุกเรื่องอ่ะ แบบ
ผมว่าสงสารพี่จริงนะทุกวันเนี้ยพี่รับรับจบให้หลายอย่างเกินอ่ะ
คือเราเราที่จริงแล้วเราไม่ใช่ เอ ที เอ็ม เว้ยเราเราเหมือนกับว่าเราอ่ะเอาตรงๆนะคือเราโง่เองที่เราไปแบบไปเปิดแผลเขาตลอดเขาเรียกอ่ะเออถ้าเราอยู่สงบสติมึงต้องลบมึงต้องลบเหลี่ยมตัวเองดิ
เขาก็ไม่ยุ่งอะไรกับจริงนะเว้ยพี่
ใช่เขาไม่ยุ่งมีแต่พวกมึงนี่แหละไปสร้างเขาไม่ยุ่งหรอกมีแต่พวกเรานี่แหละไปสร้างเรื่องสร้างราวให้เขาไปหาช่องให้เขากดอ่ะ ถูกปะล่ะอยู่เฉยๆอะอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยยืนคุยเฉยๆอย่างเงี้ยใครก็จะไปยุ่งกับมึงไอ้เหี้ย
พี่ครับพี่ครับ
ครับ
เอ่อพอจะมีเงินแดงไหมผมว่าอยากผมอยากได้เงินแดงทำบางฟาร์มมอเตอร์
พี่เป้าสวัสดีครับ
อ๋อไม่ยังไม่มีเลยครับยังไม่มีเลยครับ
พี่หนึ่งสวัสดีครับ
ครับ
นี่ครับ
เป็นไงบ้างครับโป้ไปถึงไหนแล้ว
ไม่ดันเลยเลยเราดันเราเราซื้อ
โอ้สงสารแบบครับสวัสดีครับเงินแดงอยากได้เท่าไหร่ครับ
อยากได้ห้าหมื่นครับผมอยากทำงานมันขายกันไงพี่
ครับโอเคโอเคไปกดเงินเขียวมาห้าหมื่นห้าครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้
เฮ้ย
เท่าไหร่นะ
มันมันเลทหนึ่งจุดหนึ่ง
อ๋อผมก็กดห้าหมื่นถูกไหมครับพี่
กดกดมาห้าหมื่นห้า
เดียวได้วุ้นเลยเหรอ
อ๋อห้าหมื่นห้าโอเคได้
ใช่ใช่ไปกดมาครับไปกดมาไปกดมาครับลูก
ไอ้นี่มันโดนเข้ามา
สวัสดีครับ
มีมีดเลย
สวัสดีครับพี่
ไม่มีมีดได้ไงอ่ะ
เฟี้ยวน้องผมมาบอกแล้ว
ตัวนี้ตัวเฟี้ยว
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
เฮ้ยรู้แล้วไอ้สัตว์
เข้าเก๊กเข้าแก๊งเหรอดิ
ไอไอหมึกไอหมึก
ครับ
มีมีเรื่องไอจ่อยอีกเหรอ
เรื่องไอ้จ่อยเท่าที่ผมฟังมันไม่ใช่เลยมันแค่มันแค่เหมือน
คนในนามสกุลใน
เหมือนเออคนในนามสกุลในจ่อยมันมีปัญหากับเขาแต่คือไอ้ไอ้พวกกันหน้ามันไม่ใช่คนในแก๊งใช่ไอ้จ่อยมันแค่เป็นหัวหน้านามสกุลอะไรสักอย่างเนี่ยแต่มันไม่เข้าเมืองมาผมก็บอกเดี๋ยวต้องต้องรอมันเข้าเมืองมาก่อน
หัวหน้านามสกุล
มันมันมันเป็นมันเป็นคนตั้งตระกูลอะไรพวกนี้ไงผมก็ไม่รู้มันอะ
ที่อะไรก็มาตระกูลบล็อกกระแจอะไรของมันนั่นนะ
ก็บอกเลยครับ
อ่าดังนั้นดังนั้นดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้ไอ้จ่อยไอ้จ่อยไม่ค่อยเกี่ยวเท่าไหร่ก็
ใช่ใช่
ถือว่าไว้ใจได้ดังนั้นเนี่ยตอนนี้เราต้องเราน่าจะโถมไปที่เอ่อ
เก้าหกหกครับ
กโกกโก
ใช่กโกใช่ครับ
กโกกับมอหมึกแล้วก็ปอเปาโอเคปอเปานั่งทิ้งของแท้เลยเฮีย
ปอเปานั่ง
ปอเปานั่งดิ้ง เก้าหกหกครับเก้าหกหก ขอบคุณครับ
พี่พีเคเหรอ
ครับผมครับพี่
ครับผมครับ
สวัสดีครับ
ดีครับพี่พีเค พี่พีเคครับพี่สนใจแบบว่า ผมอยากไปที่ไหนสักที่เลยพี่ตอนเนี้ยอยากไปพักอะ
เกิดอะไรขึ้น
รับรับรับหน้าที่แทนผมหน่อยได้ไหมปวดหัวพี่ทุกวันเนี้ย
หมึกอยากสบายปะล่ะ
ครับ
หมึกหมึกโพสต์ทวิตอะบอกว่าห้าร้อย
เออ ถูกได้พักหลายเดือนอยู่นะ
เออแบบจูดี้อะ
ปุ่มข้าวตายอยู่ในทวิตนะดูดิรู้ยัง
คืออะไรครับคืออะไรครับ
อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษ
จูดี้มีมีดแล้วเหรอ
พี่เปา
นี่เราเอาตรงๆนะไอไอหมึกเราควรที่จะเข้าเมืองแล้วมีความสุขได้แล้ว
ครับ
มันไม่ใช่เข้าเมืองแล้วต้องมานั่งเคลียร์นั่ง
ใช่
ไล่ขอโทษไล่จ่ายเงิน
ใช่ วันนี้แม่งพูดแต่ปัญหาอย่างเดียวเลย
ฟรีนะไอ้เหี้ยงอมกันหมดเลยนะถ้าอย่างนั้นเนาะ
จริง
จริง ๆ ไม่ใช่พวกเรางอมนะ คนดูก็งอมนะเอาตรงๆนะ
ใช่ครับถูกพี่
เนี่ยคนดูไม่พักเลยเนี่ย แล้วพวกนี้ก็เตรียมตัวเลยมึงกับกูโดนเต็มๆหมด
นี่คุยกับกอโกต่อ เพราะวันนี้แกวันนี้แกไปแข่งไอ้นี่เจอซิกซิกอยู่
ใช่เขาแข่งกัน
เนี่ยต้องคุย
อยู่ไงพรุ่งพรุ่งนี้ป่ะพรุ่งนี้คุยป่ะ
ใช่ครับ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้คุยกับกอโก
เดี๋ยวเดี๋ยวผมรอพี่ใช่เดี๋ยวผมรอพี่
peak time กูกูกูคุยด้วยเหรอ
เปล่าพาพี่ไปด้วยเฉยๆพี่พาไปปวดหัวแล้วกันอ่า
มันเหลือ
สรุปเรื่องว่าไงบ้างอะพี่
มันเหลืออีกพยานอีกพยานอีกไอตอเหลือตออีกคนหนึ่งนะ
ใช่เหลือต่อต่ออยู่ในโลกอดีตพี่ตอนนี้
ตออยู่ไหนตอ
ตอนนี้น่าอยู่ตรงที่นอน แต่ว่าอยู่อยู่โลกอดีตซะส่วนใหญ่ แล้วก็ไอ้พายุที่มึงถามเมื่อกี้เขาห้าล้านอ่ะมันมันจ่ายเพื่อฉีกสัญญา พี่ก็เลยจ่ายไปสิบเพื่อไม่ฉีก
อ๋อ แล้วต้องตีไหมพี่
ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
โอเคไอ้ผมยืมเงินแก๊งไปห้าล้านวันนั้นอะที่จ่ายเขาไปอะผมเอาคืนแก๊งไปสามล้านแล้วนะพี่
เออไม่เป็นไรของมึงของมึงไม่เป็นไรเออ
เดี๋ยวทยอย
มัน มันต้องเลิกพลาดกันเล็กน้อยๆว่ะเดี๋ยวกูว่า มันมีเวลาไหนให้คุยวะ
กูไม่เข้าใจว่าทำไมมึงต้องไป
มันต้องโตกันได้แล้ว
ต้องไปคุยอะไรกันแบบอะไรที่มันแบบมีช่องให้เขาแบบมาไถ่เราได้วะงั้นมึงก็ไอ้เหี้ยสิบ เอ็ม เยอะนะเว้ยไม่ใช่ไม่เยอะไอ้สัส
เยอะมันเยอะอยู่แล้วพี่
เออ
พี่ลองนึกดูดิสำหรับคนที่ฟาร์มมืออย่างผมอ่ะพี่คิดว่ามันเยอะแค่ไหนอ่ะ
อ่ะมึงฟาร์มได้วันเท่าไหร่
วันหนึ่งอะนะวันหนึ่งผมเต็มเต็มที่ได้ประมาณห้าแสนแปด
เออ
โอ้โหเหี้ยก็เยอะอยู่นะ
ก็ก็ห้าวันอ่ะ เอ้ย
ไม่ไปถอดชุดกันเหรอครับ เพื่อนๆอายุ
เยอะดิ ยี่สิบวัน
ไอ้ไซบัสไปเปลี่ยนไปบ่อยเพื่อนเปลี่ยนแล้วตัวเองไปเปลี่ยนด้วยไปบัส
วัน ตัวเองแบบดีๆดิวะ
อืมเราต้องทำตัวดีๆแล้วผมว่า
แล้วไม่ใช่เรื่องนี้ที่กูต้องมาพูดรอบรอบรอบแรกนะกูพูดหลายรอบแล้วนะว่าแบบมึงต้องแบบลดความแหลมตัวเองลงหน่อยเฮียไม่ใช่แบบ
ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงวะ
คือพอแหลมตัวเองเสร็จแล้วแบบตัวเองเคลียร์ไม่ไหวแล้วแบบกูต้องมานั่งเคลียร์ให้ทุกเรื่องอ่ะแบบทั้งไอ้หมึกทั้งพี่อย่างเงี้ยต้องมานั่งไอ้เหี้ยพี่เกตครับขอโทษครับยอมเถอะครับพี่เหี้ยกูไม่เคยเป็น
มันไม่เหมือนแต่ก่อนนะที่แบบเราจะไปทำมันทำนี่ได้
ใช่มึงต้องรู้ต้องไอ้เหี้ยกูกูเบื่อที่มันต้องพูดเหี้ยเราไปแล้วมามึงต้องรู้จุดยืนตัวเองได้แล้วไอ้สัตว์
ต้องวางตัวใหม่ขอวางตัว
เออถูก
แต่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวราคามันจะลดลงแล้วพี่
ราคาอะไรน้อง
ผมมาควบคุมตลาดหลักทรัพย์ละ
เอาอีกรอบมาละมึงอะ
ผมไม่เอาพี่ไม่เอา
นี่ นี่สูตรสีนี้ก็สวยนะที่ใส่อ่ะ
โอ้ไว้ก่อนเลยหยินสีเหลือง
จูดี้เพื่อน
สีเหลือง
รับรับรับเงินให้หน่อยดิ
เอ้ยคืออะไร
เอาเงินแดงเพื่อนเงินแดง
สวัสดีครับลูก
เราจะให้ไปเตือนคนแก๊งแก๊งเตือนคนในแก๊งไม่ให้แหลมเนี่ยนะกูจะพูดตรงๆนะมันกูไม่อยากพูดแล้วอะเพราะว่าพูดไปมันก็ไม่
ไปไหนมาเนี่ย มันพูดไปหลายรอบแล้วพี่มันพูด
ถ้าพูดแล้วไม่ฟังกันอะก็ก็ไม่ต้องพูดก็ได้
มาก
แต่พูดแต่แต่ถ้าไม่พูดอะก็จะซวยกันอยู่อย่างเงี้ย ไม่มึงก็กูก็ซวยอะวันไหนมึงอยู่มึงก็รับจบวันไหนกูอยู่กูก็รับจบแค่นั้นแหละ
แต่ก็อย่างที่พี่บอกมันเราไม่ควรจะต้องมาเข้ามาเครียดอะไรแบบนี้แบบ
ใช่ไอ้เหี้ย
ถูก
มันไม่ใช่
แค่ใช้นี่ก็เครียดแล้วไอ้สัตว์ต้องมาเครียดเรื่องอื่นอีก
กูอายเขาด้วย
ใช่พี่
เออ กูอายเขา
ผมว่าอายแทนคนที่แบบว่ามีหน้ามีตาไง
ให้มันมึงจะให้หนูด่าใช่ไหมมันจะได้สำนึกซะบ้าง
พี่บิ๊กเอครับขอข้าวหน่อย
โอ้โห
ไอ้กอโกเนี่ยเดี๋ยวต้องเล่าเหตุการณ์ให้หมดนะแล้วพี่จะคุยกับกอโกกอโกให้ เพราะตอนเนี้ยแก๊งเราเนี่ยมันไม่พร้อมที่จะมีเรื่องอะไรกับใครทั้งสิ้น
ถูกไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่
ถ้ามีเรื่องได้มีมีเฉพาะใน war zone อะได้อยู่
คอมโมอะได้อยู่
อืม
หายไปเหรอไปเลย
ไปดิพี่ไปดิไปดิไปดิ
ได้เลยนะ
ไอ้เหี้ยเล็กมึงกับตัวทำกูเสียตังค์เลยเหี้ย
อะไรไม่หรอก
ลืมไปเปลี่ยนชุดกันนะ
เหนื่อยว่ะไอ้เหี้ยแม่งใช้นี่ก็เหนื่อยแล้วอะคุย
เหนื่อยกูเข้ามาเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยกูยังงงตับอยู่เลยเนี่ยวันนี้โดนอีกแล้ว
เอาทำไมหยินเป็นผมดำอะ
โดนล้อตลอดเลย
จริง
อ๋อ
บัสบัสไปเคลียร์คนมาแล้วใช่ไหมบัสอ่ะบัสยัง
อย่าจี้อย่า
บัส
จี้อย่าจี้
บัสบัสหนูไปหนูไปเคลียร์คนมาแล้วใช่ไหมอ้วนบัสหนูไปเคลียร์คนมาหมดแล้วใช่ไหมลูก
อืม
ไปเรียกยกมาเข้าแก๊งไปอยู่ไหมเดี๋ยวป้าตามให้ตามให้
ในกลุ่มประชุมอะไปอ่านเลยยังไม่มาเลยนะ
แล้วก็โฮปใช่ไหมโฮปโฮป
ก็ได้
<laughs>